ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วทุกคนฝนเจียมหัวแล้วเบิ่งตีเทิงฟ้าบ้านสวรรค์เนาะ สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะมื้อนี้ก็คือซุมเฮาหามาลง ขายของอยู่ตลาดคือเก่าทุกๆอาทิตย์เนาะอันนี้สิเป็นรถลูกค้า มาย่างเลาะตลาดตอนนี้ฝนน่ะกำลังลงเม็ดปอกแปกปอกแปกอยู่ รู้สึกว่ามื้อนี้น่ะคึกคื้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกเนาะเพราะว่าคนน่ะก็หลายอยู่แล้วก็ร้านขายเครื่องน่ะก็หลายก่อนเก่าอีก ปะ พาย่างก่อนนี่ ส่วนหลายผู้ใดก็ได้มันเนาะ มันกับหมักถั่วดิน ค่ะ ได้ได้หยังได้หยังได้กระเทียม โอ้ได้ไข่พ่อบ่ไปซื้อปิ้งห้านเฮาหน่อยพ่อ <laughs> เสี่ยวอีพ่อเด้อค่ะ พ่อก่อเนาะเราก็คนสะหวันนะเขตคือกัน ที่เป็นช่างไฟอ่ะทุกคนเฮือนเราน่ะอยู่ตรงข้ามกับเฮือนสวรรค์ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะ มีมันมีหมักอื้อ หมักถั่วดินข้าวโพดมะเขือ อืมลำไย ลำไยน่ะช่วงนี้น่ะก็คือมันอยากเบิดแล้วเนาะ แล้วมันมีแต่หมากลำไยกระดูกส่วนหลายอยู่ตามหมู่บ้าน นี่ร้านนี้ขายดีสุด
งามงามนี่จ้า
ฮะ
ปิ้งไก่กับขายเสือกับขายมาแค่กับขายจ้า
ปาดได้แฮงแล้วจนมาขายเสื้อผ้า
ได้แห้งแล้วอีหลาเอ้ยที่หน้าเจอกัน
ได้ยินบ่ได้ยินเสียงมานี่สองสามทิศหรือว่าจักสี่ทิศ
บ่แม่นสามเดือนลูก
สามเดือนเราบ่ได้ลงตลาด
แม่น สามเดือน
รวยแล้วเพิ่นเซาขายพี่น้องขายปิ้งไก่มาสิบปีก็เลยรวยแล้วเราเซาขายแล้ว
ยังยังอาทิตย์หน้าสิขายแล้วลอยเอ้ย
หายไปสามเดือน
ขายแล้วเงินหมดแล้วไปหาหมอเงินหมดแล้วลูก
อ้าว
ไปเงินมาแล้วจะมาหาขายใหม่เอาเงินก่อน
จ้า
เก้าบาทนี่แม่นั่งเก้าบาทนี่เสื้อผ้านี่งามแท้มาจากกรุงเทพมาได้นี่ร้อย
คนก็สิย่างไปย่างมาประมาณนี้ อันนี้ร้านขายหมากไหม้เด้อทุกคนที่คนมุงมุงอ่ะ โถ
หมดแล้วเด้อบัดเมื่อแล้วเด้อ
ร้านขายหมากไหม้เอาเมื่อแหละติ โอ้ยมานั่งพร้อมกันนะเบิดแล้ว ฝนมาไล่พอดีเลยเหลือแต่ซุมเฮาบัดทีนี้อันนี้ของขายแม่ยายลุน
สวัสดีจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยังตรงนี้แล้วเบิดแล้วจ้า
ของขายอีแม่ยังส่ำนี่
เบิดแล้วจ้า
มีผักหอมอันนี้ปลาแดกเด้อทุกคนแล้วก็หมากไหม้เออหมากกระถิน ในหมากกระถินที่เรานี่ยังไม่ได้ขายจากแอก
มาเด้อมาเด้อผักหอมยังสองมัดในสิบบาทจ้า
มีแซนด์วิช
ประแดกเก่งละไม่เด้อจ้า
แซนด์วิชกับเค้ก <laughs> นี่ร้านขายปิ้งเฮาสุดท้ายฝนมันก็ตกมาหำร้านเฮาแหม ปิ้งชุมเฮานะยังกองเจ๋งเพ่งอยู่เด้ออาทิตย์นี้นะซุมเจ้า แต่ว่าของขายแม่ยายรุ่นนะขายเบิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะ พอดีว่า เอฟ ซี เอื้อร้อยเหมา และซุมเฮาก็เลยพากันมาลงขายปิ้งปิ้งนะฮั่งก็ได้ขายไปแต่พวกปีกไก่เนาะ นมหมูมื้อนี้ยังทันได้ขายจักไม้ป๊าดพากันปิ้งไว้นะกองเอดเลดอยู่ ทำอิฐนี่นะเป็นตาท่อขนาดเลย ปิ้งไฟอ่อนๆเนาะ คันเฮาปิ้งไฟแห้งนะอู้ซุมข่อยเฮ็ดแล้วดำคือหลืออยู่ อันนี้เนื้อไก่นะคะ ไม้ละสิบบาท อันนี้ก็สิบบาทคือกัน มามาทุกคนอีแม่เฒ่าเอาหยัง
ปิ้งอันนี้แหละ
<laughs>
เก่งแม่มากเนี่ย เออไปซื้อยังไงบักบาดน่ะมันเลือดนั่นก็กินได้เลยแล้วก็บ่ยาก ก็เลยอกอ่างนำมา นี่นี่แม่มันก็บอกว่า เอาเงินนี่นะ
หั่นซุมเฮานะ
นี่ยังได้นะ เนื้อไก่ ยังอ่ะ เอาแล้วแล้วหมดเลยที่เมื่อไหร่ มันต้นลายบ่ ตายว่าเอากากให้เขากิน มันแถมให้แน่พี่น้อง <laughs> แถมช่องมา ชาวบาท จักบริกรรมเมื่อเราซี่เอากล่องมันละกะเอาโลดมาเลย อันไม่อันนี้มึงอันไม่เท่าไหร่
อันละสิบบาทค่ะ
อันนี้ยังไง
อันนี้นมหมูอันนี้หัวใจไก่อันนี้ปีกไก่อันนี้ไก่
โอ้มันละสิ
เอาสองอันบัดเอาขึ้นซะก่อนแล้วจังลอกจังจะลอก
ชาวบาท
ใช่แล้วก็ลอกลง
ใส่อะไรวะ
มาเบิดแม่เบิดลูกเนาะ
จ้า
จังว่าแหละ อันน่ะ
ข้างไข่เต่าเด้อคนมาแล้ว
อันนี้ก็ไม่ละทิศ
โดยสิบบาท
ก็เอาเอาแต่อันนั้นแหละเอาแต่น้ำหมูแหละ
คนมาแล้วลูกค้าห้านข่อยคือยังบ่มาอยู่บัดที่นี่อุ้ย
จ้องก็ชื่อเอาง่ายๆเด้อบัดนี้
มีเออไม่ได้เอาแบบห้องเข้าซิมนี่มันจะค่ะ
ลงเม็ดแล้ว
แม่น สิบบาท อันนี้สิบบาทเลย อันนี้เป็นนมหมูหัวใจไก่อันนี้
แม่แรงสวรรค์
สิบบาท
อย่าย่างไปเด้อลูก
ปิ้งละสิบบาท กินเลย กินดีๆกินดีๆเอาเฮ้ยส่งพอตรงเจ้าแบบนี้ที่สุด
ของเราหาประวัน
โดย
ตกแล้ว
โดยอันนี้ก็ขายเอ้ยเลือกได้เลย
สิบบาท
สิบบาทคือกันเบิดเลยราคาเดียว
อันนี้ของไผสวรรค์
ห้องอันเกิดแก๊ส
อยู่บ้าน เดี๋ยวบอกไม่ใหญ่นะแม่ลูก ฝนตกมันน่ะมันบ่ได้ตอบ
อยู่บ้านพี่บ่อยู่เฮือนพี่บ่เฮาอยู่นะ
อยู่บ้านนะมง ผู้ไอ้มินมาโหฮะ พี่พี่พี่ไอ้มิน
เนี่ยยังบ่เห็น
นั่นเอง
บ่เห็น
นั่น เห็นแล้ว น่ะนั่น โอ้ย ฮะ บ่บ่ได้มาเหรอวะ จักแล้ว นุ่มเลย
อย่าง
ยังจ้ามารับผิดชอบให้หน่อย
คุณป้า ป้าหมดเลยได้
เบิดแล้วอันนี้นะ
ยังเอ้ย
พี่ก็
มาเลือกที่ได้เด้อ
ไก่หวานบ่
เนื้อไก่ธรรมดาแต่ว่ามักธรรมดาบ่ได้หวานแฮง
จะวานอยู่
เอาตัวไหนลูก
โอ้
เอาตัวไหน คนกระโตก
ให้อ้ายนะ
หยัดแน่ ไปได้มาหลับเด้อ
เป็นตะแพงค่ะ
เพิ่นมาห้านมือนั่นน่ะเอ้ย เอาว่าเอาบ่ขนมไม่มีตังค์ว่ะ
เออ
มาลอย
ว้าวไทยได
โอ้ยได้หน่อยนะไทยเบิด
เออ
เบิ่งโทรศัพท์
ติดกันเนาะ เป็นบ่แม่นรถอ้ายบ่ บ่บ่แม่นรถอ้ายบ่ที่ไฟเลี้ยวแบบแบบเข้ามา
ขอบใจเด้อ
บ่แม่นรถไอ้กอนบ่เมื่อกี้ ไฟเลี้ยวแบบแบบเข้ามา
เรา
โอ้ เมื่อกี้ฮะกะมา เมื่อกี้ฮะกะมาฝนจะตกค่ำ
นี่ สมพ่อฝนจะตก
บ่ไก่มาบ่
อันนี้มีปีกไก่ถ้าแบบ
รถฉันตีงัวมาเมื่อกี้ รถใหญ่
ถ้าแบบพริกก็ได้เลยอันนั้นสุกแล้วค่ะ
จีนน่ะคือจังว่าสิจะจ้อยกว่าเก่าเลย
เออว่าแม่น
เอามาให้เออน่วยบัดบ่มา
ใจเด้อ อีก มีตังค์ละบอวันนี้มีตังค์หรอ
เออมีตังมีตัง
บ้านน้ำโมงบ่รอดแต่มาอยู่น้ำยาบ่
เสียบแบบใดนี่นะจะเห็นนะมันคือสูง
อยากได้เนาะ บ่แนวอยากได้เนาะ
ยังอีหยังแน่
มีนมเฮ้ยมีลีน
จังว่าแล้วยังหยังแน่
โอ้มือนี้บ่มีลีนเด้อมีนมแล้วก็หัวใจไก่ทอด
อีหยังฉะนี่บ่แม่นลีนบ่เฮ้ย
นมหมู
เบิ่งคือซีรีส์
เออก็โฆษณา กินนมมันบ่มีก็โฆษณา
เราบ่นั่น
สิแม่นแต่ว่าของเขาแต่ว่า
เขาบ่นั่น คน
หกไม้ห้าสิบบ่
ต่ออีกแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวจะว่าเจ้าพาขอเจ้าหัวเสียวนะ
บ่ กระต่อแต่ว่าเนาะซื้อของ
มัดละห้าบาท
อีหยังเลย
อันนี้เป็นเนื้อไก่
มันแล้วที่แรกเขาก็ว่าตูดมัน
เออ
แม่
ได้สิไปกินอยู่ไสยาย
ไม่นึ่งก็อิ่มได้เนาะ อิ่มได้
ได้สิไปทางไหน
ทางมันน้อยพุ
ไปไส เป็นหยังเขาไปมัน
โอ้ยไปเป้าให้เขา ทางไม้เฮ้ย
ต่อเขาบ่ลดดอกเขาให้ต่อซื่อ
ต่อพอมันม่วน มันม่วน
ขอบใจเด้อ
ซื้อของมาจับจ่อย
ใส่ให้เขา
ๆยังไม่
ไม่ละสิบบาท
จะได้อยาก
นี่ก็สิบบาทนี่เป็นไก่ โดยอันนี้นมหมู
คุณซื่อๆทอดเอาแต่ต้องละ
อันนี้ปีกไก่ ไม่ละสิบบาทเด้อนี่สิบบาทหมดเลย
เอามัน ที่ปากแต่ว่า
ใจเด้อโดย
ฟ้าวซื้อเดี๋ยวสิเก็บแล้วฝนตก
โอ้ยามันตกอยู่นี่แล้ว ห้ามเลยนะเอาห้ามเลย
แซนด์วิชเนี่ย
เอาตัวนี้นะ
แซนด์วิชเนี่ย อันนี้แหละนมแล้วให้เขากินเขา โอ้ยขอบใจ
เออน่าสิกลับมา
ดูแทนแต่ดู
ม่วนว่านกา ก็ งัว มันหลอกเลย
โอ้ยโอ้ยไอ้
จางขนมเป็นน่ะมันเป็นเวน
ผู้ลงทงผู้
แม่นะ
โจ
นมบ่นี่
โดยนมเถา
นมนมนมทั้งอมทั้งดูด
ใครชื่อกันจากบ้าน ชื่อหา
เงินดิฉันเปียกหมดแล้ว
อันนี้ของใครเนาะ
ของไอเตี้ย
เป้าขายยายรุ่นเป้าตบฝน ฝนมาแล้ว เบิดกับเบิดพอดีเหลือแต่ เออ เบิดขายหลายอย่างแต่เบิดไปแล้ว จะเก็บแล้ว อยากเอาอยาก
มาห้าบาทร้อยมาห้าบาท
จ้าทุกอย่างสิบ
ยังสำนีได้โอ้ยังมาเดี๋ยวรู้นี่
ผมมีคนจับ
อีกใหม่หนึ่งขอบใจ
มันเตี้ย
หอมสองมัด
โอ้ยจะกินยากยังนะละเขาอยู่นะฮะ
เขายันอันนะ
ที่คือปกกลาง
ข้ามบ่ทันแบบว่ามาพึบพร้อมกันแล้วมันก็บ่มีโอกาสได้ค่ะ
เบิดแล้วบ่พี่ เบิดแล้ว
ยัง
อย่าแล้ว
สียังมาห้องพี่
เอามาสิกัน โอ้ยลูกค้าหายก็มันก็ต้องมีจะคนแหละที่ลงเรือมาเอาของปลาแพงเรา ขายไปเลย พี่น้องปลาแพงมาสั่งนมหมูไว้ฉันขายหมดแล้ว
ก้อนหมู
ให้บอกบ่จ่ายเงินจ้าฉันโมโหเนาะ คอยแนมไปเห็นแล้วเลือกปลาทูแล้วคุณพ่อเอาให้เราเอาปีกไก่ซะ
แม่ป้าเด้แม่ป้าบริไปพุ่นบ่ บ่ท่านได้พาไป
เนี่ยตัวมันรุดไปแล้ววะ
บ่ได้ค่ะว่าสิพาไปพุ่นรับก่อน เอาแล้วว่าเอ๊ะแล้วบ่ว่าไปกลัวอยู่ว่าเพราะว่า
เนาะ
เลยเอามาขาย
น่าเบิ่งแน่ร้อยหนึ่ง เอ้ยนี่เนาะเออนี่ร้อยหนึ่งคือว่าไปใช่
ขายของเป็นไงบ้าง
แล้วแต่ตัวดิบเด้อ
ขาย
เขาเจียบ
ข้าวเหลืออยู่
ดิบกับบรุษประจ้า
เอาให้บอกปิ้งท่านโล มาสิปิ้งให้ก็ได้ชนะที่ลงไปส่งอยู่งั้น อาทิตย์ปากก็ได้บ้าง
ตอน
บ่สิเอามาปี ซุกบ่มีหรอก
ซุปมันทำนี่ เหลือหันพัน
เออ
โดยเลือกได้เด้อเมื่อปิ้งเอง
แถมได้ยังวะ
เอฟกับแม่ยายลุ้นนั่งยังยังไม่เห็นว่าฝนตก เฮ้ย ผมมีเรื่องขายก็นั่งเฝ้าอยู่นะ แต่แต่คนนี้มีแซนด์วิชมีอย่างไรแต่ว่าเพิ่นก็ ขายเบิดละละมีผักมีอย่างเพิ่นมากวบบางอย่าง ขายหมดแล้วมีทั้งก่อยมีทั้งปลาแดก เหลือแต่แซนด์วิชก็เป็นปกติเลย ยาก โอ้ยแสงทีหลังนาวเต้นมาเด้อ คือเต้นนะนะเต้นแบบกลางนะ อยากนำประทัดพระเจ้าสื่อดิ ย่างประทัดลูกค้า คนแตกหนีมาแล้ว กำลังย่างคนกำลังหลายเพราะว่าแตกหนีมาแล้วฝนตก
คนกำลังมาแต่ว่าเขาจะอ่อน รู้ในกระเป๋าเงินข่อย เว้ยออกแล้วคือมาปุ๊บ
เจ้าก็นั่ง
มาอยู่ทางผมไป
คนจนว่าเบิดพี่น้องเอ้ยย้อนฝนล่างย่างดีพี่น้องฝนตกเขาเจ้าเลิกเมื่อจนเบิดเฮาก็คือปิดห้านเรียบร้อยเนาะ ก็คือเบิดอยู่ของแม่ยายรุนของสวรรค์น่ะก็เกือบเบิด เฮาปิ้งบ่ทันเนาะปะเมื่อคลิปนี้ก็คือลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องไปแล้วสบายดี ป๊าดโถแข่งฝนเมื่อบัดที่นี้คอยเราจนเปียกเฮ้ย อย่าว่าเฮาเมื่อหอนเฮือนเลยสิแดด
ตกกับพ่อซำนี่แหละสิแห้งกับบ่แห้ง
<laughs>